เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ เราเดินทางมาถึงปีที่ สิบเอ็ด แล้ว
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ
ไม่
เฮ้ย อะไร
ไม่เปลี่ยน ไม่ไปไหนทั้งนั้น พิธีกรชายอ่ะ ได้
เดี๋ยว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 ฟังให้จบก่อนครับ เราขึ้นง่ายเหลือเกิน การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี่ไม่ได้หมายถึงพิธีกร
อ่ะเห็นเปลี่ยนอยู่นั่นนะพิธีกรเปลี่ยนอยู่นั่นนะก็ระแวง
อ๋อกำลังลงตัว
ทุกอย่างกำลังลงตัวนะ ทุกอย่างกำลังมาดีนะทีมงานนะนะจะเปลี่ยนอะไร
ว้ายยังไม่เปลี่ยน ใจเย็นๆก่อน จำวันที่แถลงข่าวเปิดตัวพิธีกรใหม่นั่นก็คือคุณได้ไหม
ค่ะ
ผู้บริหารของ ที วี Thunder ได้กล่าวอะไรถึงการเปลี่ยนแปลงไว้บางอย่างอ่ะลองไปดูภาพก่อน
ก็จริงๆในปี สองพันยี่สิบสาม Take Me Out ก็คงมีอะไรใหม่ๆ เพิ่มขึ้นหลายๆเรื่องนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆเรื่อง ซึ่งเรื่องที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็แล้วก็เป็นเสน่ห์ที่สุดก็คือได้พิธีกรหญิงคนใหม่นะครับคุณต้นหอม แล้วก็จริงๆในปีหน้าเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ จริงๆ Take Me Out เรามีเรามีเพลงประจำรายการอยู่เพลงหนึ่งเนาะ จริงๆในปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีเพลงใหม่ด้วยนะครับที่เราจะเราจะ launch ในปีหน้านะครับคงคงมีสีสันอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นในรายการเรื่อยๆครับให้ให้ให้คนดูแบบไม่เบื่อเรา
และวันนี้ก็มาถึงแล้วครับ ถึงเวลาที่เราจะปล่อยเพลงใหม่ประจำรายการ
ค่ะ
เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ นี่คือเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อรายการโดยเฉพาะศิลปินที่จะทำหน้าที่ถ่ายทอดเพลงใหม่นะครับ อยู่กับเราแล้วครับ ต้อนรับ Season Five
เธอบอกต้องการอะไรนะ ต้องการคนอย่างฉันหรือเปล่า
แอบได้ยินมาว่าเธอบ่นว่าเหงาใช่ปะ
เธอบอกเธอมีอะไรนะ เธอมีความรักหรือเปล่า
ได้แต่เก็บเอาไว้คนเดียวไม่ดีหรอก
ฉันก็ยืนคนเดียวอยู่ตรงนี้ ฉันก็ยืนคนเดียวมาหลายปี มันเช้ามันเศร้ามันเหงามันแสนจะว่างเปล่า เธอก็ยังรอใครอยู่ตรงนั้น ให้ฉันลองไปยืนข้างๆเธอ ก็ได้นะ
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมทช์พอดีแบบนี้ไม่คบกันมีโกรธเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ พอดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
เธอต้องการความรักฉันก็มีรัก ให้เธอเต็มร้อยไม่มีหยุดพัก แอบส่งสายตาเธอจะตายชัก เธอจะ รักไม่รักก็บอกมา I'm so proud อยากจะมี moment right now อยากให้รู้ว่าคู่ของคุณอาจเป็นฉันคนนี้แค่จะลองมองมาลองเปิดใจให้กัน
ฉันก็ยืนคนเดียวอยู่ตรงนี้ฉันก็ยืนคนเดียวมาหลายปี มันเช้ามันเศร้ามันเหงามันแสนจะว่างเปล่าเธอก็ยังรอใครอยู่ตรงนั้นให้ฉันลองไปยืนข้างๆเธอก็ได้นะ
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมทช์พอดีแบบนี้ไม่คบกันมีโกรธเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ พอดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสด
แมทช์พอดีแบบนี้ไม่คบกันไม่โกรธ
เมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมทช์พอดีแบบนี้ไม่คบกันมีโกรธเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ พอดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ พอดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
ว้าว ว้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว้าวโอเค อ่าต้อนรับ Season Five และน้องมิสทีน
สวัสดีครับ
โอเคสี่หนุ่ม Season Five เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะฮะ พี่เอก พี่จักพี่เจ พี่เปา
ครับผม
แต่สาวน้อยคนนี้น้องมิสทีนนี่คือยังไงใครจะแนะนำให้เราได้รู้จักครับ
ครับผมมองซ้ายมองขวาแล้วก็ให้แนะนำตัวเอง
สวัสดีค่ะ มิสทีนนะคะ เป็นศิลปินใหม่จากค่ายโฮมรันมิวสิกค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอเค
และและแนวเพลงหนูจะเป็นยังไงลูก เป็นแบบแรปเป็นอะไรอย่างนี้หรอ
ก็จะมีแรปด้วยแล้วก็ผสมผสานดนตรีไทยด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะคุณมา Take Me Out คุณจะมาถามแนวเพลงแนวเพลงทำไม โสดหรือเปล่าครับ จะได้จัดโพเดียมให้จะได้ให้หลินปิงกลับบ้านไป
หลินปิงจาก เทคมีเอาค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ไม่ไม่หมายถึงอ่ะมึงอ่ะกลับบ้านไป ให้เขาไปยืนแทน อ่ะโอเค
เพลงที่จบไปชื่อเพลงว่าอะไร
ฉันมีความโสดครับผม
ฉันมีความโสด
ครับ
เหมาะกับเราเหมาะกับพวกเราพวก
เหมาะกับเรา
โสด
ด้วยฮะใช่ใช่ใช่
เล่าให้ฟังถึงไอเดียของเพลงนี้หน่อยฮะเพลงนี้เห็นว่าเพื่อนซีผมคุณฟองเบียร์เป็นคนแต่งไอเดียมันคือยังไงฮะเพลงนี้
ไอเดียก็คือเหมือนเป็นคนที่ตามหาความรัก เหมือนคนที่เราจะเจอกันแล้วแบบมา match กันพอดีอ่ะเขาเรียกว่าลงตัวพอดี ในเมื่อถ้าเรารออยู่แล้วคุณก็ตามหาทำไมไม่มาเจอกันสักทีล่ะ
นั่นนะสินะ
ในรายการนี้เลย
โอเคเหมือนรายการเราที่ใครบางคนกับใครบางคนมาเจอกันท่อนฮุกมันติดหูมากเลยนะ
ใช่
แล้วก็มันต้องต้องมีท่าเต้นอะไรหน่อยไหม
เราเห็นเด็กๆเขาเต้นกันอ่ะ
ท่าเต้นนี่เราถอยก่อนเลยแล้วกัน
เมื่อกี้ก็เต้นได้
มีท่าเต้น
ฝึกอยู่
พอพอได้อยู่นิดหน่อย
พอได้อยู่
แต่จริงๆหน้าที่ของการเต้น
ดูดูอะไรที่สดใสดูอะไรที่สดใส
ทางนู้นครับทางนู้น
เอาเฟิร์มอย่างนี้สดใสนะครับ
มิสทีมิสทีสอนท่าเต้นหน่อยสิท่าเต้นมันเต้นยังไง
ได้เลยค่ะ
อ่าใหม่ใหม่
ให้พี่ๆร้องช่วยกันนะ
พี่เอกพี่เอกถือไมค์ให้น้องครับ
โอเคค่ะ
one two three four เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมชพอดีแบบนี้ไม่คบกันมีโกรธเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ พอดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมชพอดีแบบนี้ไม่คบกันมีโกรธเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ พอดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
โอเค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 
น่ารักนะ
ถ้าถ้ารอเนี่ยเหมือนเป็น
ถ้าเต้นได้คือน่ารักถ้าเต้นได้คือน่ารัก
อันนี้คือรอจบ
แต่ว่ารออย่างนี้เลย
รอเสยอย่างเดียวเลย
ดูหล่อดีรายการไอคิว
นี่คือเพลงใหม่ที่จะฮิตใน TikTok แน่นอนทั้งเพลงและท่าเต้นนะไหนพิธีกรหญิงลองดูลองดู ลองดูเรานี่เราเป็นแกนนำสาวโสดลองดู
มันจะจำยากอะไรกันนักหนา
อย่าเพิ่งด่าคนอื่นอย่าเพิ่งด่าคนอื่นอ่ะลองดู music มา
และฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมชพอดีแบบนี้ไม่คบกันมีโกรธเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ พอดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
เอางี้ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ใช่เลยที่เหลือพี่นาฏ
เก่งมาก
ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าท่ามันสลัวเมื่อกี้เราจะบอกว่ามันเกิดการขัดข้องเมื่อกี้
ทางทางเทคนิค
กล้องอ่ะมันปรับ speed
อ๋อ โอเค
เทคนิค
โอเค
แต่แต่อย่างนี้ก็
อ่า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 
แต่เดี๋ยวจะไปฝึกให้ได้เพราะมันน่ารักมาก
น้ำไม่สักหน่อยเหรอครับ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวนะ
โอ้เชียร์
ไอ้ได้ยินแล้ว
เธอก็ยังรอใครอยู่ตรงนั้นให้ฉันลองไปยืนข้างๆเธอ
เดี๋ยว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 
จะมีความรัก
และฉันมีความสุขมันดีแบบนี้ไม่คบกันมีโกรธเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่รู้แหละกูรอปาดตอนจบอย่างเดียว
ฝากเพลงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่คือแบบสีสันของรายการเป็นเพลงประจำรายการเลย
และเราก็จะมีเพลงนี้นะครับเป็น challenge ใน TikTok ให้พวกเราได้เล่นกันฝากเพลงนี้ด้วยนะครับฉันมีความโสดนะครับ Season Five และน้องมิสทีน ขอบคุณมากครับ อ่าก่อนจะไปอวยพรสาวๆหน่อยครับวันนี้ใครบางคนอาจจะได้คู่กลับบ้านไป
ก็ยังไงก็ขอให้กูดลักนะครับขอให้เจอกับรักดีๆในวันนี้นะครับผมส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราก็ยังมีหนุ่มโสดมาเติมเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อ๋อ
เติมเติม
อ่ะน้องมิสทีนแล้วฮะสาวโสดจะอวยพรกันเองหน่อยไหมฮะ
ขอให้วันนี้ทุกคน happy นะคะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหนุ่มโสดคนต่อไปก็จะมา
ไม่ใช่
ทุกๆวัน
อ๋อไม่ใช่
ไปถ้าพี่เอกขึ้นไปตะกี้สาวๆไม่ดับไฟนะแต่สตูดับเลย
อ่า
ใจเย็นก่อนเราไม่ทำร้ายกันเอง
พี่ พี่เอกออกมาเป็นหนุ่มโสดแม้จะไม่แฮปแต่ได้ปีแน่ๆ มาถึงตรงนี้ให้ Season Five กับน้องมิสทีนฝากผลงานหน่อยดีกว่าครับมีอะไรให้เราติดตามกันบ้างในปีนี้
ค่ะ
ปีนี้นะครับก็นี่เลยครับซิงเกิลใหม่ของพวกเรานี่แหละครับฉันมีความโสดนี่แหละครับผมยังไงก็อย่างที่บอกมี
ครับ เพลงนี้เลยเพลงนี้เลย ครับ
challenge ไป challenge กันเยอะๆนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยฉันมีความโสดแล้วก็ Take Me Out นะครับผม
อ่า
ค่ะ
มิวสิกวิดีโอเพลงนี้ปล่อยไปเมื่อวานแล้วครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นวันแรกนะฮะคุณผู้ชมเข้าไปชมไปกดติดตามด้วยนะฮะแล้วน้องมิสทีนนะครับฝากผลงานหน่อยครับ
ก็ฝากผลงานเพลงซิงเกิลแรกของหนูด้วยนะคะ ก็น่าจะได้ฟังกันช่วงต้นเดือนพฤษภาคมแน่นอนค่ะ
อ่า โอเค
เป็นซิงเกิลแรกเดี่ยวของเขา
ครับผมเพราะนั้น
ไม่รวมอันนี้
ติดตามทั้ง Season ไฟว์แล้วก็น้องมิสทีนด้วยนะครับและนี่ก็คือเพลงใหม่ประจำรายการ
อ่า
Take Me Out ของเราฉันมีความโสดครับ Season ไฟว์และน้องมิสทีน ขอบคุณมากครับผมครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะฮะนอกจากสามสี่สาวโสดสองพิธีกรและหนุ่มโสดที่จะออกมาเห็นโต๊ะตั้งอยู่แบบนี้แปลว่าเราไม่ได้อยู่กันลำพัง
ค่ะ
วันนี้ Love Guru ของเราเรียกว่าเป็นพระเอกรุ่นใหญ่หล่อตลอดกาล กาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆค่ะ
ในวงการบันเทิงเคารพนับถือกันเรียกว่าอาแต่ผมขอพี่ละกันเห็นหน้าเรียกอาไม่ไหวเรียกพี่ก็พอ
ค่ะ เพราะว่าหน้ายิ่งอยู่ยิ่งเด็กแล้วฝีมือการแสดงไม่เคยลดลงเลยค่ะ
Love Guru เชิญเลยครับ
สวัสดีครับต้นหอมสวยมาก
โอเค
โอ้โหคนนี้
อ่าน้องๆต้อนรับพี่หมูดิลก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้หมูนับวันยิ่งหล่อยิ่งหล่อเจอที่ก็ยิ่งหล่อยิ่ง
อ่ะ
โอ
หล่อ
ในวงการบัน้เทิงเรียกอาหมูอาหมูผมวันนี้ผมขอเรียกพี่นะ
<laughs> ขอบคุณ
เรียกอาไม่ไหวจริงๆนี่ถ้าโสดนะสไตล์นี้เรียกว่า sugar daddy
ได้เลย
sugar daddy
แต่อายุอาหมูนี่น่าจะเกินนะเกินเนี่ย
ไม่ติด
โอ้โห
อ่า พี่หมูฮะดูสามสิบสาวโสดของเราในซีซั่นนี้ดิฮะ
ครับ
แจ่มๆทั้งนั้น
สวยน่ารักทุกคนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับสาวๆนะครับวันนี้อาจจะได้เจอนะครับคู่เดทที่
เนื้อคู่เลยนะ
เนื้อคู่เลยเพราะว่าเมื่อกี้อาหมูอยู่ด้านหลังเวทีได้คุยกันมาบ้างแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย หล่ออ่ะ
อ่าอ่า
อ้าวอ้าวโอเคเพราะนั้นเลิฟกูรูประจำที่
เอ้ย
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เชิญคร
ค่ะ
ครับ
ับ
และผู้ชายวันนี้เป็นยังไงคะนะหล่อไหมดีไหมมีอะไรแบบที่เย้ายวนใจเราบ้าง
หล่อไม่หล่อไม่รู้แต่เขายืนยันว่าเขาหล่อมาก
อ่า
แล้วเขาบอกว่าความหล่อทำให้เขามีปัญหาตลอดเลย หล่อซะจนเป็นทุกข์เลย
ตายแล้วมีคนทุกข์เพราะหน้าตาดี
อ่ะ เพราะฉะนั้นสาวๆพิสูจน์ด้วยตาตัวเองหนุ่มโสดคนต่อไป
Get money, then we lay low, then we lay low. Add it up, add it up, bankroll, euro, peso, peso, add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. You matter what? Add it up, add it up, bankroll, euro, peso, peso.
That's for sure, no, we won't quit. All my fellas in the club, all my ladies over there. Let me hear you scream and shout. Now let me see you wave your hands.
Let me see your body move, and let me see your body groove. And we will do it all night long, dance together to this song. We're gonna do this like a pro, we're gonna do it, that's for
เปิดมาด้วยการแบบว่าเปิดพงเปิดแผ่นเลย
สแครช
ครับผม
อ่าส่วนมันจะเป็นอาชีพของเขาหรือเป็นงานอดิเรกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
สแครช ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้สาวๆทั้งสามสิบคนอยากรู้จักคุณแล้วฮะแนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อบอลนะครับ อริทัศน์เวคินเลอร์จิรากุลนะครับ อยากจะถามสาวๆว่าที่บ้านปลูกต้นไม้กันไหมครับ ถ้าที่บ้านยังไม่ปลูกนะครับ มาเริ่มต้นใหม่กับผมนะครับ
อ๋อ แล้วถ้าในกรณีที่เขาตอบว่าปลูกอะฮะปลูกค่ะปลูกเป็นป่าเลยค่ะ
ปลูกแล้วค่ะ
เดี๋ยวผมพาปลูกใหม่เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อโอเคคุณพร้อมรอรับคำตัดสินแล้วนะฮะ
ครับผม
อ่ะพวกคุณจะว่ายังไงสามสิบสาวโสดชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
อ่ะ
เฮ้ย
อ้าวดับไปสองคน
เอ้า
เหลือยี่สิบแปดคน
ปกติโซอี้ไม่ค่อยดับนะ
อ๋ออาจต้องมีอะไรสักอย่างจำนวนนี้คุณโอเคนะหายไปสองคน
อื ม
ครับผม
เอาละเราจะเริ่มต้นโดยการต้อนรับสาวโสดคนใหม่นั่นก็คือกลอยต้อนรับสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ครับ กลอยเริ่มต้นได้ดีนะโดยการเปิดไฟเอาไว้คนนี้น่าสนใจยังไง
น่ารักค่ะขาวตี๋สเปคเลย เมื่อกี้บอกว่าอยากปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ สนใจมาปลูกต้นรักกับเราหรือเปล่า
ไม่ธรรมดาเลย
แต่จีนก็ไม่รู้สึกอย่างนั้นแฮะปิดไฟโดยที่ไม่คิดจะรู้จักมักจีอะไรเขาเลยอ่ะทำไมอ่ะจีน
หนูว่าเขาหล่อเกินไปอ่ะ
หล่อเกินไป แล้วมันไม่ดียังไงล่ะฮะ
มันแบบเดินด้วยเราแบบ
อ่า
เราคงดูไม่สวยยิ่งกว่าเดิมอะถ้าแบบไปยืนกับเขาอะ
ไม่สบายใจหล่อไปก็ไม่สบายใจอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
หน้าเป็นมังเงกก็ไม่เอาอีก อ๋อมันไม่พอดีกันมันไม่พอดีกันของขวัญเป็นไงคนนี้
กลาง
เมื่อกี้ตอนเปิดกระสวยมารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์
อืม
ตอน scratch แผ่น ก็คืออยากไป
อ๋อ
scratch แผ่นกับเขาค่ะ
อ๋อ
เขาคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่สแครชสนุกใช่ไหมอ่า
โอเคปูเป้เป็นยังไงนี่เป็นสาวโสดจากสปปลาวนะฮะเธอจะเสียงในฟิล์มตั้งใจฟังหน่อยนะฮะ
สบายดี เราเราเป็นคนที่แบบว่าหล่อแล้วก็เบิ่งคือสะอาด แล้วมักการแต่งตัวของเราเนาะมักเราใส่สูท ไปเดทกัน
เออยังยังไปเดทเดินอะไร อย่าเพิ่งเดทบ้าบอ พูดเองเออเองให้ดีเจกับดีเจเขาคุยกันชูครีมนี่เป็นดีเจนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปิดเพลงแนวไหนอยู่คะตอนนี้
ก็จะเปิดฮิปฮอป อี ดี เอ็ม ครับ
อุ๊ยใจตรงกันเลยอ่
แล้วก็
แล้วเราเปิดแนวไหนฮะ
ะ ถ้าตรงกลางไม่ใช่ ก็แนวแนวแบบว่ามีอ่าเทคโนค่ะแล้วก็ อี ดี เอ็ม ตอนนี้
techno music ไง
ใช่เอาเทคโน
โอเค แนน ยังไงเราคนนี้
เมื่อกี้เขาเดินมาแล้วเขาตอนเขายิ้มมาน่ารักมากเลย
เสียงมึงเป็นอะไร
ยิ้มน่ารักมากเลยค่ะแล้วเมื่อกี้เขาถามใช่ไหมว่าที่บ้านปลูกต้นไม้หรือเปล่า
อืม
ปกติหนูปลูกต้นอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นเลยค่ะรบกวนพี่ช่วยมาสอนเริ่มต้นใหม่ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เสียงเหมือนแบบลิ้นเปียเรียวแรงไม่มีเลย
ไม่ไม่เคยขึ้นเลยค่ะ อ่านี่นี่สายแบบ อี ดี เอ็ม เหมือนกันนี่ชอบเที่ยว อี ดี เอ็ม
ใช่ใช่
ไปมาทุกที่ตรวจดีเจมาทุกคนแล้วเป็นไงดีเจคนนี้เป็นยังไง
ดูแย่เลย
ไม่ใช่ดูการเปิดเพลงไงเราก็เที่ยวมาทุกที่
ดีกว่าเพลงก็คือเขานั่นแหละ
โอ้ว้าวอ่ะ พริกไทยเป็นไงคนนี้
ดีมากเลยค่ะนะคือเมื่อกี้จังหวะที่แบบหนูแบบอย่างงี้ให้เขาใช่ป่ะแล้วเขายิ้มมายิ้มแบบอุ้ยหนูนี่สั่นไปทั้งตัวแล้วไม่รู้หนาวแอร์หรือว่าใจสั่นเพราะเขาอ่ะ
เดี๋ยวนะเพื่อนบ้านทำหน้ามองมาเหมือนอยากจะพูดว่ามึงเป็น มองด้วยหูแนนมองด้วยสายตารังเกียจพริกไทยมาก
เขายิ้มน่ารักเนาะ
จริงที่
ตอนแรกก็ดีๆกันอยู่พี่หมูแต่ผู้ชายออกมาตีกันแล้วเริ่มตีกันละอ่ะ เอาละเริ่มต้นได้ดีฮะหนุ่มโสด ตอนนี้มีสาวโสดยี่สิบแปดคนเปิดไฟให้คุณแต่เรื่องนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองต้นหอมเรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันหน่อยดีกว่า
อยากรู้แล้วว่าไอ้ตกลงที่เขามาสแคสเนี่ยเขาทำ อะไรเขาเป็นดีเจหรือเขาจะเป็นอาชีพเสริมของเขา
เอาล่ะเพราะนั้นสาวๆทำความรู้จักผู้ชายคนนี้และดับไฟได้ทุกเมื่อครับ